ปุ่มกันลื่นในรถยนต์อย่าใช้แบบนี้อาจเกิดเหตุได้พร้อมแนะนำ รถใครนะครับที่มีปุ่มแบบนี้เป็นรูปรถลื่นแล้วมีคำว่า off อยู่บริเวณหน้าคอนโซลหรือว่าอยู่ตรงกลางรถนะครับแสดงว่ารถของเรามีระบบกันลื่นระบบนี้ถูกออกแบบมาให้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับบางคนเรียกว่า traction control นะครับคือถ้าหากรถมันตรวจจับได้ว่าล้อเนี่ยมีการลื่นไถลนะครับความเร็วไม่เท่ากันมันจะตัดกำลังของเครื่องยนต์ที่คันเร่งของเราทำให้เราเนี่ยเร่งไม่ขึ้นทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ง่ายป้องกันการเกิดอาการท้ายปัดรถไถลลงข้างทางนั่นเองหลายคนยังเข้าใจผิดนะครับกดปุ่มนี้เมื่อตอนที่ฝนตกหรือถนนลื่นๆนะครับซึ่งมันมีคำว่า off อยู่นะครับเป็นการปิดระบบดังนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้จึงแนะนำว่านะครับเมื่อเราขับปกติไม่ต้องไปกดอะไรมันมันทำงานอัตโนมัตินะครับและถ้าหากเจอถนนลื่นเมื่อไหร่รถเกิดอาการลื่นไถลเมื่อไหร่มันจะขึ้นไฟรูปรถลื่นแบบนี้นะครับกระพริบที่หน้าจอให้เราเนี่ยประคองรถนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งเข้าจุดปลอดภัยจากนั้นขับไปใหม่นะครับมันก็จะเร่งได้เป็นปกติสำหรับตัวปุ่มกันลื่นคำว่า off แบบนี้เอาไว้กดใช้นะครับกรณีที่รถเราเนี่ยติดหล่มนะครับต้องการขับตะกุยทางลูกรังทางดินต่างๆนะครับแบบนี้เราจะสามารถปิดให้มันเป็นคำว่า off นะครับเพื่อใช้กำลังของเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มที่และถ้าหากรถใครนะครับที่ขับปกตินะครับไม่ได้กดอะไรแล้วมีรูปรถลื่นไถลแบบนี้ขึ้นโชว์หน้าจอแสดงว่าระบบการลื่นของเราหรือเซ็นเซอร์นะครับที่ล้อเนี่ยอาจจะมีปัญหาแนะนำให้นำรถเข้าอู่หรือศูนย์บริการเพื่อให้ช่างทำการตรวจเช็คนะครับให้สามารถใช้งานได้เป็นปกติเพราะว่าปกติมันจะไม่มีไฟอะไรขึ้นโชว์ที่หน้าจอนะครับดังนั้นถ้าหากผิดปกติรีบแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ